สวัสดีค่ะ มาพบกับก้านพลู Channel TV อีกครั้งนะคะ วันนี้ก้านพลู Channel TV จะพามาปลูกผักไฮโดรโปนิกค่ะ ก้านพลูจะลงให้ตั้งแต่วัสดุอุปกรณ์ไปจนถึงขั้นตอนการปลูกจนได้เก็บเกี่ยวนะคะ มาติดตามชมกันค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ในการปลูกนะคะ ก็จะมีลังโฟม ถ้วยปลูก ปุ๋ย A ปุ๋ย B ถุงดำขนาด สามสิบคูณสี่สิบ นิ้ว เหล็กเจาะวงกลม เมล็ดผัก สลิงกระบอกฉีดยา ฟอกกี้ฉีดน้ำ ฟองน้ำสำหรับปลูก ถาดเพาะเมล็ด ขวดน้ำดื่มเล็กขนาด หกร้อยมิลลิลิตร แล้วก็ถ้วยพลาสติกนะคะ ขนาดน่าจะเท่าๆกับถ้วยไอติมอะค่ะ ทดลองปลูกครั้งแรกนะคะ ก็จะใช้ถ้วยประมาณ เก้าสิบหก ถ้วยอะค่ะ ถ้วยปลูก เพราะว่าฟองน้ำที่เราปลูกนะคะ หนึ่งฟองน้ำมันจะได้ เก้าสิบหก หลุมอะค่ะ อันนี้ฟองน้ำจะมีลักษณะเจาะรูไว้ให้แล้วนะคะ ถ้าเราเพาะปลูกเสร็จแล้วเราก็สามารถฉีกเพื่อไปลงถ้วยปลูกได้เลย อันนี้จะเป็นปุ๋ยน้ำ เอ บี ที่ใช้ปลูกค่ะ อันนั้นจะเป็นเหล็กเจาะ อันนี้ฟอกกี้ อันนี้หลุมทดลองปลูกนะคะ อันนี้จะเป็นตารางการปลูก เราจะสร้างขึ้นมาไว้ แต่ละวันว่าเราปลูกวันไหนเราก็จะเขียนลงไว้ค่ะ เพื่อไม่ให้เราหลงลืมเวลาเราจะใส่ปุ๋ยใส่อะไร มีสลิงสำหรับไว้วัดปริมาณในการใส่ปุ๋ย เอ บี แล้วก็จะมีเมล็ดพันธุ์ด้วยนะคะที่สั่งซื้อมา กล่องโฟมที่เราได้มานะคะ เราจะมาร์กตำแหน่งไว้เพื่อที่เราจะเจาะรูค่ะ รูที่ปลูกส่วนมากก็จะนิยมปลูกแล้วแต่ผู้ปลูกชอบนะคะ อันนี้เราจะนำเหล็กเจาะมาเผาไฟให้ร้อนก่อนนะคะ แล้วเราก็จะนำไปเจาะลงที่ลังโฟมที่เราจะเป็นหลุมปลูกค่ะ ส่วนมากหลุมปลูกอนุบาลจะใช้ที่ สี่สิบแปด หลุม จะใช้สองกล่องนะคะ อันนี้จะทดลองเจาะกล่องอนุบาลก่อนนะคะ ส่วนกล่องที่ปลูกจริง ส่วนมากก็จะนิยม หก หลุมแล้วก็ แปด หลุมค่ะ แล้วแต่ผู้ปลูกถนัด อันนี้เราไปเจาะตามลังโฟมที่เรามาร์กตำแหน่งไว้เลยนะคะ เหล็กเจาะเมื่อมันร้อนมันก็จะทำให้เจาะง่ายค่ะ เจาะเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กล่องอนุบาลจะมี สี่สิบแปด หลุม สอง กล่องค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการเพาะเมล็ดนะคะ เราจะนำเมล็ดพันธุ์มาเทลงในภาชนะนะคะ แล้วก็นำไม้จิ้มฟันนะคะ มาแตะน้ำ แล้วก็ไปแตะที่เมล็ดพันธุ์ นำลงมาใส่ในหลุมที่เราปลูกแต่ละหลุมเลยนะคะ ใส่ลงไปเรื่อยๆเลยค่ะ แตะเมล็ดพันธุ์แล้วก็นำไปใส่ในหลุม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะเทน้ำลงไปแล้วนำถาดเพาะของเราไปใส่ไว้ในภาชนะที่มืดค่ะ ปิดฝาไว้ สองวันนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ วันที่สามนะคะ เราจะนำถาดเพาะของเราไปตากแดดไว้ข้างนอก จนวันที่เจ็ดนะคะ เราจะนำน้ำมาเทออกจากถาดเพาะค่ะ ค่อยๆเทออกนะคะ แล้วเราจะทำการผสมปุ๋ยน้ำ เอ บี เพื่อมาใส่ค่ะ ปุ๋ยน้ำ เอ บี จะใส่ครั้งแรกในวันที่เจ็ด หลังจากที่เราเพาะเมล็ดมาแล้วนะคะ วิธีการผสมปุ๋ยน้ำ เอ บี นะคะ เราจะนำขวดเปล่าพลาสติกขนาด หกร้อยมิลลิลิตร มานะคะ แล้วก็จะมีสลิงในการดูดปุ๋ยน้ำ เอ บี มาใส่ค่ะ อันนี้เขาจะเขียนไว้ว่า หนึ่ง ลิตรต่อ ห้า ซีซี นะคะ อันนี้มันขวดเล็กจะใช้ปริมาณแค่ครึ่งลิตร เราก็จะใช้ สองจุดห้า ซีซี ค่ะ เราจะใช้ปุ๋ยน้ำ A ลงไปในขวด แล้วก็ปุ๋ยน้ำ B ลงไปในขวดขนาด สองจุดห้า ซีซี ใส่เข้าไปแล้วเราก็เขย่าขวดค่ะ จากนั้นเราก็นำน้ำปุ๋ยมาเทลงในถาดเพาะของเราค่ะ เราจะหมั่นเติมน้ำเรื่อยๆนะคะ แต่ละวันหากน้ำลดเราก็จะผสมมาเทลงเหมือนเดิมนะคะ แล้วนำไปตากแดดไว้ เราจะนำไปวางในที่ที่มีแสงแดดตลอดทั้งวันนะคะ แต่ว่าแดดก็ไม่ร้อนเกินไปค่ะ อาจมีผ้าสแลนบังไว้ไม่ให้ร้อนเกินไปนะคะ ใช้ฟอกกี้ฉีดพ่นทุกเช้าทุกเย็นนะคะ พ่นให้ผักชุ่มค่ะ ตรวจสอบปริมาณน้ำด้วยนะคะ ถ้าวันไหนน้ำลด เราก็จะเพิ่มปริมาณปุ๋ยลงไปเท่าเดิม แล้วก็เทลงไปในถาดทำทุกวันค่ะ ถ้าน้ำลดนะคะ อันนี้จะเป็นขั้นตอนการห่อถุงดำใส่กล่องโฟมนะคะ เราจะนำถุงขยะที่เราซื้อมาขนาด สามสิบคูณสี่สิบ นิ้วนะคะ นำมาตัดท้ายของถุงขยะนะคะ แล้วก็จะตัดด้านข้างด้วยนะคะ ตัดข้างถุง ถุงขยะหนึ่งถุงจะได้ถุงดำสองแผ่นนะคะ อันนี้เราตัดด้านข้างของถุงค่ะ ถุงขยะถุงดำที่เรามาห่อกล่องพลาสติก ก็เพื่อกันน้ำรั่วนะคะ แล้วอีกอย่างจะทำให้กล่องไม่ร้อนนะคะ เวลาเราปลูกผัก เราจะนำถุงที่เราตัดได้สองแผ่นนะคะ เราจะนำหนึ่งแผ่นไปคลุมกล่องค่ะ โดยจะมัดถุงบริเวณด้านข้างถุงนะคะ อันนี้หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วเราก็จะกางถุงออก เราจะมัดตรงตรงบริเวณข้างบนถุงนะคะ มัดเป็นปมไว้ แล้วเราก็จะนำไปคลุมลงในลังโฟมของเรานะคะ ข้อดีของถุงดำก็คือจะกันน้ำรั่วค่ะ แล้วก็จะทำให้กล่องไม่ร้อนนะคะ จะรักษาอุณหภูมิน้ำได้ดีค่ะ จึงนิยมนำถุงดำมาคลุมกล่องกัน ถุงดำขนาดที่ใช้ก็จะเป็นขนาด สามสิบคูณสี่สิบ นิ้วนะคะ เป็นถุงที่บางนะคะ ถ้าเราใส่ถุงหนาก็คือมันจะปิดกล่องลำบาก แต่ว่าถ้าเป็นถุงที่บางก็คือจะปิดฝากล่องง่ายค่ะ มัดปมแล้วก็จัดจัดกล่องให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะคะ เวลาเราใส่น้ำเข้าไปก็จะพอดีเลยค่ะ อันนี้ก็จะจัดกล่องไปเรื่อยๆ ให้ถุงมันพอดีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ กล่องที่เรานำมาคลุมด้วยถุงดำ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการผสมปุ๋ยเพื่อใส่ในลังนะคะ เพื่อที่จะใส่ในกล่องอนุบาลค่ะ เราจะใช้ปุ๋ย เอ บี นะคะ ผสมลงไปอัตราส่วนของกล่องกุ้งนะคะ จะใช้ที่ประมาณ ห้าสิบห้า ซีซี ค่ะ หรืออาจจะใช้มากน้อยกว่านี้ตามเหมาะสมนะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ ถ้าอากาศร้อนเราก็จะใส่ปุ๋ยในปริมาณที่น้อยลงสักหน่อยนะคะ เพื่อที่จะไม่ทำให้ปริมาณน้ำร้อนจนเกินไป อันนี้ก็จะผสมปุ๋ยลงไปนะคะ ปุ๋ย A ปุ๋ย B อันนี้จะใส่ในปริมาณที่ขนาดถ้วยไอติมถ้วยเล็กๆค่ะ เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็นำไปผสมลงในกล่อง จากนั้นนะคะ เราจะใช้ไม้คนน้ำให้เข้ากันนะคะ เป็นการผสมน้ำปุ๋ยให้เข้ากันค่ะเมื่อผักที่เพาะไว้นะคะ ครบ สิบสี่ วันแล้วนะคะ เราจะนำผักที่เพาะไว้ไปลงในกล่องปลูกอนุบาลค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ กล่องปลูกอนุบาลจะมีทั้งหมด สี่สิบแปด หลุมนะคะ เราจะใช้สองกล่องค่ะ เราจะนำต้นกล้าผักที่เพาะไว้นะคะ นำมาใส่ลงในถ้วยปลูกค่ะ โดยใส่จากข้างล่างนะคะ แล้วก็จะนำถ้วยปลูกลงไปในกล่องอนุบาลที่เราเตรียมไว้ค่ะ ทั้งหมด สี่สิบแปด หลุม สองกล่องนะคะ จะได้ เก้าสิบหก หลุมพอดีเท่ากับฟองน้ำที่เราเพาะปลูกไว้ค่ะ ก็นำลงไปในถ้วยปลูกแล้วนำลงไปในหลุมปลูกเลยค่ะ หากใครไม่มีกล่องอนุบาลนะคะ ก็สามารถนำลงหลุมปลูกจริงได้เลยนะคะ หลุมปลูกจริงก็จะมี หก หลุม แปด หลุม สิบสอง หลุม ตามขนาดเหมาะสมของผักค่ะ ถ้าผักที่มีขนาดต้นโตนะคะ ก็จะใช้หลุมที่ไม่ถี่จนเกินไป ใช้ประมาณ หก หลุม แปด หลุมค่ะ แต่ถ้าเป็นผักที่ถี่ๆพวกผักคะน้าผักกวางตุ้งนะคะ จะใช้ประมาณ แปด หลุม สิบสอง หลุมค่ะ เพราะว่าไม่ใช้พื้นที่เยอะนะคะ แต่ถ้าพวกที่เป็นพวกผัก ผักกาดขาว ผักสลัด ก็จะใช้พื้นที่เยอะ ก็จะใช้แค่ประมาณ หก หลุม แปด หลุมค่ะ หลังจากเรานำหลุมปลูกถาดปลูกลงไปแล้วนะคะ เราก็จะใช้ฟอกกี้ฉีดพ่นหน้าผักให้ชุ่มนะคะ เราจะฉีดพ่นทุกๆวันเช้าเย็นนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่อากาศร้อนหน่อยก็จะให้น้ำผักทุกวันนะคะ เมื่อถึงวันที่ ยี่สิบหก นะคะ เราจะเตรียมกล่องปลูกจริงค่ะ เราจะเปิดน้ำใส่กล่องไว้นะคะ แล้วเราจะพักน้ำไว้สองวันค่ะ เพื่อที่เราจะผสมปุ๋ยนะคะ ที่เราต้องพักน้ำไว้นะคะ สองวัน ก็เพราะว่าบางทีน้ำอาจจะเป็นคลอรีนสูง การพักน้ำจะทำให้ปริมาณน้ำไม่มีสารคลอรีนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะผสมปุ๋ย เอ บี เพื่อนำลงไปใส่ในกล่องปลูกค่ะ อัตราส่วนก็จะเหมือนเดิมนะคะ ก็คือในปริมาณกล่องกุ้งเราจะใช้ประมาณ ห้าสิบห้า ซีซี นะคะ ใส่ปุ๋ย เอ บี ลงไปในปริมาณที่เท่ากันค่ะ อันนี้ก็คือจะไม่ได้วัดอัตราส่วนนะคะ จะใช้ประมาณถ้วยไอติมขนาดเล็กค่ะ ก็เทปริมาณปุ๋ยลงไปเลยนะคะ ทั้งปุ๋ย A ปุ๋ย B ใส่ลงไปในปริมาณที่เท่ากันค่ะ เทลงไปในกล่องปลูก การผสมก็จะใช้เหมือนกันกับการผสมกล่องปลูกอนุบาลค่ะ นำไม้มาคนผสมปุ๋ย เอ บี ให้เข้ากันนะคะ โดยเราจะคนวนไปเรื่อยๆนะคะ เป็นการเพิ่มออกซิเจนให้กับน้ำไปในตัวด้วยค่ะ คลุกเคล้าผสมไปเรื่อยๆให้ปุ๋ย A ปุ๋ย B ผสมกันดีค่ะ เมื่อครบวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ เราจะนำผักที่เรานำไว้ในกล่องอนุบาล ย้ายลงในกล่องปลูกจริงค่ะ กล่องปลูกจริงอันนี้จะมี แปด หลุมนะคะ เราก็นำมาย้ายลงในกล่องที่เราผสมไว้เลยค่ะ ตัวอย่างที่นำมาให้ชมนี้นะคะ จะเป็นผักกาดขาว ก็จะปลูกขนาดที่ประมาณ แปด หลุมจะพอดีนะคะ ถ้าเป็นผักสลัดก็จะปลูกที่ประมาณ หก หลุมค่ะ ผ่านไปสักประมาณเจ็ดวันนะคะ เราจะมาตรวจสอบว่าน้ำลดลงหรือเปล่าค่ะ โดยใช้ไม้ตะเกียบนะคะ มาค้ำยันฝากล่องไว้แบบนี้นะคะ อันนี้น้ำก็จะลดลงนิดหน่อย เราก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มปริมาณน้ำ ในการเติมน้ำลงไปนะคะ จะใช้สายยางในการฉีดพ่นเข้าไปนะคะ ฉีดลงไปในน้ำเลยนะคะ จะเป็นการเพิ่มปริมาณออกซิเจนลงไปให้กับผักค่ะ สายยางที่ฉีดก็จะมีความแรง เวลาเราฉีดเข้าไปในกล่อง ก็จะเป็นการเพิ่มออกซิเจนให้กับน้ำไปในตัวค่ะ จากนั้นก็ปิดฝากล่องค่ะ ผักก็จะเจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้จะเป็นผักที่ประมาณ สามสิบแปด วันค่ะ ผักก็กำลังเริ่มงามเลยนะคะ เป็นในระยะที่พร้อมจะเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ ในการปลูกผักจะเก็บเกี่ยวที่ประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบห้า วันนะคะ ก่อนที่เราจะเก็บเกี่ยวนะคะ เราจะใส่น้ำเปล่าลงไปในกล่องที่เราจะเก็บเกี่ยวแทนค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปสองวันนะคะ เพื่อไม่ให้ผักขมค่ะ การเก็บเกี่ยวผักจะนิยมเก็บในช่วงเช้านะคะ ไม่ให้ผักได้โดนแสงแดดค่ะ ผักจะกรอบหวานและไม่ขมนะคะ ผักต้นโตน่ากินมากเลยค่ะ อันนี้ก็พามาชมน้องผักกาดนะคะ ต้นใหญ่ๆอวบๆน่าทานมากเลยนะคะ ผักที่ปลูกไว้เองปลอดสารพิษ นำมารับประทานประกอบอาหารหรือจะนำไปขายก็ได้นะคะ ต้นหนึ่งจะโตมากเลยค่ะ ผักที่ปลูกในกล่องน้ำนะคะ ปุ๋ย เอ บี จะมีลักษณะกรอบ ไม่ขมค่ะ ผักนี้จะอ่อนนุ่มชุ่มน้ำ น่ารับประทานมากเลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จในขั้นตอนของการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ ท่านใดที่เข้ามาชมก็สามารถทำได้เอง และทำตามได้อย่างง่ายค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่มาเก็บผักแล้วนะคะ เก็บผักเพื่อไปทำอาหารแล้วก็นำไปขายค่ะ วันนี้ก้านพลู Channel TV ก็พามาชมเพียงเท่านี้นะคะ ท่านผู้ชมสามารถไปทำตามและไปปลูกผักสวนครัวไว้ทานกันเองที่บ้านได้นะคะ เป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย เราไม่ต้องไปซื้อผักมารับประทาน เราจะมีผักรับประทานตลอดปีเลยค่ะ เป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย ได้สุขภาพที่แข็งแรงได้ผักปลอดสารพิษค่ะ มีผักทานตลอดปีเลยนะคะ เพราะสามารถปลูกได้ทุกฤดูค่ะ ถ้าเป็นผักที่ปลูกในดินนะคะ ฤดูฝนฤดูร้อนจะปลูกยากค่ะ แต่ถ้าเราปลูกผักในกล่องโฟมกล่องน้ำ จะสามารถปลูกได้ทุกฤดูค่ะ แม้จะอากาศร้อนหรือฤดูฝนเราก็สามารถปลูกผักไว้ทานเองได้ค่ะ วันนี้ก้านพลู Channel TV ก็พามาชมผักไฮโดรโปรนิกเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ก้านพลู Channel TV ด้วยนะคะ จะได้นำคลิปสาระดีๆต่างๆ ภูมิปัญญาท้องถิ่น หรือก้านพลู Channel TV ไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ มาฝากท่านผู้ชมเรื่อยๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ